สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Suprmar ket Simulator กันอีกเช่นเคยนะครับโอ้ยเราก็กลับมาเล่นอีกแล้วนะฮะโอ้โหขยะเยอะโยก็ยังแบบ ยังไม่ได้เอาทิ้งอะไรเลยคือแบบเต็มมาก โยยังไม่ได้เปิดร้านนี่อ่ะขอเปิดร้านก่อนเปิดร้านก่อนจุ๊บเปิดร้านก่อนครับเลขเข้ามาเลยครับโอเคลูกค้ามาแล้ว ทุกคนโยลืมไปฮะโยได้ไปดูคนอื่นที่เขาเล่นเกมนี้กันมาฮะเขาดูกันราคารู้ไหมดูกันยังไงนี่ กดที่ตรงนี้นี่ฮะก็คือ ราคาการตลาดนะเราต้องทำราคาของมันให้มันถึงนี่อะกำไรของเราคือ อ่ะนี่คือกำไรของเราราคาเท่านี้ นี่ฮะคือการขายของนะการกำไรโอเคทำการกดตามการราคาเนี่ยคือราคาการตลาดนะเราต้อง เขียนราคาตามนี้นะฮะมาขอแบบเพิ่มเป็นในราคา 33.38อ่ะนี่ฮะเราควรขายได้เท่านี้ฮะโอ้โหโยก็แบบโง่ตั้งนานนะว่าตั้งราคามันตั้งยังไงวะคือแบบโง่ตั้งนานเลยโยนี่นะ โอ้ยไม่ธรรมดาเลยโอเคมา รีบมาแบบ รีบเราวางโฟนก่อนวางโฟนก่อนนะพอดีตรงนี้โฟนหมด เดี๋ยวถ้าเราไม่มีโฟนขายของเดี๋ยวลูกค้ามันจะไม่มานะฮะ มาเรารีบแบบโฟนก่อนแล้วก็ตั้งราคาใหม่ด้วยอะ อันนี้ต้นทุน4จุด กำไรของเราจะอยู่ ประมาณก็ 4.29 อันนี้อะโอเคเท่านี้ก็ลูกค้าก็ซื้อเราก็จะได้เงินมากขึ้นนะฮะไหนดูซิว่าเราสามารถขยายร้านได้ไหมมาไหนไปที่โปรแกรมหน่อยอะโอเคโปรแกรมไปที่การจัดการนะกดตรงนี้ มีอะไรบ้างนะเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ เป็นการอัปเดตอะไรเอ่ยเหมือนจุดเหมือนวัตถุประสงค์ที่เขาให้เราเขาบอกว่าซื้อใบอนุญาตใหม่อะเราขอซื้อใบอนุญาตนี่พอเราก็ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ซื้อมันทำอะไรได้นะหรือว่าเฮ้ยไหนดูสินค้าเราสิ นี่สินค้ามาใหม่แต่สินค้าพวกนี้เป็นสินค้าแช่แข็งนะฮะ ก็คือเราต้องซื้อตู้แช่แข็งมาอยู่นี่ราคา250กับ490นะฮะนี่คือเป็นตู้เย็นหรือเป็นตู้แช่แข็งนะจะแช่แข็งเฉพาะ อย่างเช่นมีน้ำเปล่าหรือเป็นคงเป็นไข่แล้วก็เฮ้ยนมด้วยดีเลยเราจะได้ขายพวกของ นมน้ำแล้วก็นมด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้เขาฮิตกันมากเลยเรื่องกินนมกับกินน้ำเพราะว่าร้านเราไม่มีน้ำไม่มีนมอะไรเลย ตอนนี้โยก็มีเงินอยู่618นะเดี๋ยวโยก็จะซื้อเดี๋ยวโยต้องเก็บเงินเยอะๆก่อนเดี๋ยวเราไม่มีทุน มาทำต่อนะฮะ แล้วก็การเติบโตอันนี้คืออะไรอ๋อนี่ไงนี่แหละคือการขยายร้านจากการร้านค้าหนึ่งอ๋อ นี่ฮะถ้าเราเลเวลสูงขึ้นเขาก็จะสามารถให้เราปลดล็อกโซนร้านใหม่ได้นี่แล้วก็มีคลังสินค้านี่คืออะไรอะ คลังสินค้าแล้วบริการล่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมีการเก็บขยะกับแคชเชียร์นี่อะไรอ่ะ อันนี้คือเขาบอกว่าวัตถุประสงค์ลองใช้บริการเก็บขยะไหนลองใช้สิ เรามีไฟฟ้าอยู่20อ่ะกดใช้ไปแล้ว คลังสินค้าอันนี้โยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรอ่ะ ไหนโอ้โหพอเรากดการกำจัดขยะขยะหายหมดเลยนี่อะไรอ่ะ น้ำมันที่เหลือเหรอแสดงว่าโยยังจัดไม่หมดนะฮะมาเอาน้ำมันมาวางขายก่อนนะ โอ้โหอะไรเนี่ยใครมาทิ้งกระป๋องไว้ตรงนี้เนี่ยอันนี้เป็นขวดน้ำนี่เอาไปไกล ใครไม่รู้เอามาไว้ตรงนี้เนี่ยฮะแล้วนี่อะไรอ่ะบุหรี่เดี๋ยวก่อนร้านเรามีกฎห้ามสูบบุหรี่ไม่ใช่เหรอแล้วใครมาสูบบุหรี่เนี่ยฮะ เป็นแกหรือเปล่า ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเจ้านาย อย่าให้จับได้เหอะทุกคนครับดูพระอาทิตย์ดูพระอาทิตย์อะจิ้วค่อยๆแบบลงไวมากโอ้โหตกไปแล้วพระอาทิตย์ตกดินไวมากทุกคนทำไมเวลามันไวขนาดนี้เนี่ยตอนนี้เราก็เป็นวันที่19นะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่20แล้ว โอ้ยลูกค้าเยอะมากเลย เชิญเลยครับเชิญเลยเอาลูกค้าซื้ออันเดียวหรอครับก็ได้ซื้ออันเดียวไปเลยลูกค้าคนตัดไปมาเลยครับมาเลย เอาซื้อแค่อันเดียวหรอหรือว่าราคามันขึ้น นั่นไงลูกค้าบ่นว่าราคาขึ้น เรายังไม่ได้ปรับราคาของ น้ำตาลน้ำตาลเราปรับแล้วแล้วอันนี้ล่ะ อันนี้เราปรับเรียบร้อยขนมปังล่ะ ขนมปังเราก็ปรับแล้วนะฮะปรับให้มันมีราคาการตลาดนะฮะการตลาดเราต้องขายแบบนี้นะจำไว้ เอาละ มาแล้วตู้แช่แข็งแบบไซส์บิ๊กเบิ้ม แล้วก็ฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้ฟรีนะแล้วเราก็เอามาตั้งใกล้ๆกับห้องนี้ จึ๊บวางใกล้ๆกับห้องคลังสินค้าของเรานี่ไหนลองเปิดสิ เปิดได้ไหมนี่เปิดได้ให้ลูกค้ามาเลือกดูเลยเดี๋ยวเราก็จะวางโซนไข่กับโซนนมไว้นี่เลยและโซนน้ำเปล่าด้วยตอนนี้เราก็กำลังรอของมาส่งอยู่ไหนดูดิ ล็อกเราแบบ ของก็เริ่มใกล้หมดแล้วเราให้มันหมดก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยซื้อใหม่ อะไรเนี่ยโอ้ยของแพงเกินไปอ่ะมันแพงเหรอ เราขาย1ชิ้น 6.13 แต่ว่ากำไรเราได้ 4.92 อันนี้เป็นกำไรเราถูกไหม และต้นทุน 1.21 น่าจะถูกนะเพราะว่าโยได้ดูตำรามาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอะไรเนี่ย ใครมาทิ้งขยะอีกแล้วโอ้ยไม่ได้แล้วแบบนี้ มาไม่ได้แล้ว เดี๋ยวขอซื้อไม้ถูพื้นก่อนไปที่เฟอร์นิเจอร์ นี่ฮะไม้ถูพื้นเลยราคา200 บาทอะซื้อเลยเพราะว่าเรายังมีทุนต่ออยู่มา ซื้อเลยฮะแล้วก็รอของมาส่งก่อนเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอเคไข่ไก่มาแล้วมาทำการใส่ตู้แช่เลยครับตึ๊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 บโอ้โหวางไม่ได้แล้วตึ๊บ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  กินไข่ฮะไข่มีประโยชน์เยอะ มาตั้งราคาก่อนราคาตลาดคือ ตั้งราคาก่อน 4.38 โอเคเรียบร้อย โอ้ของมาส่งอีกแล้วฮะ นมจัดไปนม มา นมไว้ตรงนี้นมโอเคโอ้เต็มแฮะ เฮ้ยนมมาเยอะอะ แล้วก็มา ตั้งราคาเป็น 2.234 จืบ 2.34 เฮ้ยเกินเรียบร้อย โอ้ยทุกคนใครไม่รู้ที่ขยะเต็มอีกแล้วนะตอนเนี้ยดีนะไม้ถูพื้นเรามาส่งพอดีเลยนี่เอ้ยเดี๋ยวขอเก็บก่อนมากดค้างเพื่อย้ายโซนของนี่เราก็ย้ายไว้ตรงนี้ใกล้ๆกับ จุดของแช่แข็งนี่ทำการกวาดเลยจ้าจึ๊บจึ๊บจึ๊บสะอาดเรียบร้อยอ่ะ ถูถูกวาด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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บคราวนี้ก็เรียบร้อยเราก็เก็บไว้ที่เดิมนี่โคตรแจ๋วเลยครับเกมแบบนี้เกมนี้โยค่อนข้างชอบมากเลยฮะทุกคน ส่วนเอาเวลาว่างที่เหลือก็มาทิ้งขยะที่เรากองไว้อยู่นะฮะ ไฟขยะเราก็สามารถย้ายโซนได้นะฮะแต่ว่าโยไม่ย้ายดีกว่าทิ้งตรงนี้แหละดีฝุดๆแล้ว ฮ่าดีจริงๆเลยคือแบบอยากขยายร้านเพิ่มอ่ะแต่ว่าการขยายร้านมันต้องใช้งบ 1,000 บาทเพื่อในการขยายร้านแต่โยยังไม่มีทุนที่จะขยายร้านนะมาแล้วฮะกาแฟนี่พวกสำนักงานพวกคนทำงานเขาชอบกินกาแฟกันนะกาแฟนี่ค่อนข้างขายแพงอยู่นะมา ขอตั้งก่อนเลยแล้วก็ทำการ ตั้งราคาเป็น 9.9 เฮ้ยต้องขายแพงขนาดนี้เหรอเนี่ย 9.52 อ่ะนี่เท่านี้ ยิ่งกาแฟเราต้องขายได้กำไรเยอะแน่นอนแต่ว่าไม่รู้จะมีคนซื้อหรือเปล่าต้องดูก่อนอะ โอเคพนักงานมีเวลา 96 วินาทีก็จะเลิกงานแล้วนะก็คือเราครบตั้ง 5 วันแล้วนะเพราะว่าเขาทำงานมาอย่างเหนื่อยมากแล้วอ้าวยายทำไมมันแพงเหรอก็มันต้องอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะร้านเราอ่ะเราต้องขายได้ทุนเยอะๆนะฮะได้กำไร เรานี่ขายแพงน่าดูเลยนะ <laughs> นายก็ใกล้เวลาเลิกงานแล้วนะใช่ครับผมหากคุณอยากจ้างผมก็สามารถมาจ้างได้เลยนะครับผมจะรออยู่กลางข้างทางนะ ได้เลยได้เลย เฮ้ย แบบ Simulator นี่มันแบบไม่มีโจรมาขโมยของใช่ไหมหรือไม่มีอะไรใช่ไหมแค่เราขายของเฉยๆแล้วก็ทำกำไรให้เยอะใช่ไหม มีอยู่แค่นี้เนาะ สงสัยไม่มีโจรไม่มีโจรนะถ้ามีโจรนี่เอาไม้ถูพื้นฟาดเลยเนี่ย5 4 3 2 1แล้วก็ ให้ตัวไปเลยโอ้ยรีบบริการลูกค้าก่อนมาเลยครับผม เงินสดใช่ไหมครับอ้าว 21.9 96นะครับคุณยายไปเลยครับ มาเลยครับคุณผู้หญิงเสื้อแดงมาเลยครับโอเคซื้อน้ำตาลอย่างเดียวใช่ไหมครับมาบัตรเครดิตเนาะ อ่ะนี่เรียบร้อยมาเลยครับคุณผู้ชายหัวโล้นมาเลยมาเลยอ้าวไม่มาเหรอครับ อ๋อเสียสละให้ผู้หญิงโอ้โหใจแมนมากเลยครับผม มาครับมาครับ36.32นี่ครับ มาเลยครับผู้ชายหัวโล้นซื้อแค่อย่างเดียวเนาะ มาซื้อแค่อย่างเดียว มาเลยครับมาเลยครับ โอเคซื้อนมอย่างเดียวนะครับนมไม่มีประโยชน์มากเลยนะ ซื้อให้ลูกกินใช่ไหมเนี่ยคงงั้นแหละปาเราจ้างเขาต่อมา ฉันจ้างนายต่อฉันจะได้มีเวลามาวางโฟนของไหนดูฟินมกับไข่ซื้อเยอะเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องซื้อน้ำเปล่าด้วยแฮะ ไฟมันสว่างไฟมันไม่สว่างเหรอ เราสามารถเปิดไฟตรงนี้ได้ไหม เปิดไม่ได้อันนี้คือคลังสินค้าคุณต้องเลเวล3ขึ้นไปทำไมเลเวล3อะไรอะ โฟนของเหรอโยแบบภาษาอังกฤษคือแบบโยอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษโยตกนะฮะโยเคยอ่านไม่ออกเลย แถวนี้มีไฟเปิดไหมเพราะว่าร้านมันมืดไปอ่ะแถมหน้าร้านก็ยิ่ง โคตรมืดเลยด้วย ฮะไม่มีไฟเหรอ ไฟน่าจะไม่มีมั้ง ขนมกรุบกรอบ ควรขายได้กำไร 3.06นี่แหละเราควรขายได้กำไรนะฮะ มีแต่ขึ้นนะฮะร้านเราไม่มีลง <laughs> มา ตกลงแล้วนี่อันนี้เป็นร้านโยซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเป็นโยเฟเว่นเนี่ยฮะเพราะว่าร้านมันแบบมันเล็กอย่างกับเซเว่นเลยอ่ะ เราต้องแบบคู่แข่งกับเซเว่นฮะเราเป็นคู่แข่งเซเว่น แล้วตรงนี้ล่ะตรงนี้เราต้องอะไรไหม ตอนนี้เรามีงบอยู่ตั้ง454กะว่าจะซื้อตู้แช่แข็งมาเพิ่มอ่ะ <gasps> เฮ้ย นมหมด เหลือแค่นี้เหรอ เฮ้ยซื้อเยอะเนี่ยโฟนใหญ่ตรงนี้ของเราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ของขายดีเลยเนี่ยโอเคเราต้องรอได้กำไรเอ้าปกิแล้วลูกค้าบอกว่าโอ้ยของแพงเกินไปไม่ซื้อดีกว่า เนี่ย มันแพงที่ไหนอ่ะก็ การตลาดมันขายแบบนี้อ่ะ นี่ขนาดต้นทุนเราต้องมีอยู่ตั้ง 2.88 ด้วยนะเห็นไหมเขาก็ไม่ซื้อแล้วก็เดินไปซื้อนมด้วยนะเฮ้ยหรือว่านมมันถูกกว่า ฮะ เฮ้ย หรือนมมันถูกกว่านมกับไข่มันถูกกว่าเหรอ โอเคมา ตอนนี้เรามีทุนอยู่นะมาโยขอซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มหน่อย มาซื้อตู้ จัดไปตู้แช่แข็งชุดใหญ่เพิ่มโอ้โห ส่งมาตั้ง5 นาที เฮ้อ ช้าไปหน่อยหรือเปล่าเวลาว่างนี้มาดูสำรวจแถวนี้ดีกว่าแล้วเนี่ย แต่เปิดประตูไม่ได้ประตูมันล็อกอยากรู้ที่เป็นห้องคลังเก็บของเหรออยากรู้เป็นห้องเก็บของแล้วนี่ห้องอันนี้อะไรอ่ะ ร้านกาแฟโอเคเดินไปไม่ได้แล้วมีอยู่เท่านี้ที่เราเดินไปได้คือมันมืดอ่ะ ตรงนี้มันมืดอ่ะ เราแบบไม่มีฟงไม่มีแสงเลยเหรอ แล้วใน เฟอร์นิเจอร์ล่ะมันมีแสงให้ขายไหม พวกฟงพวกไฟอ่ะ มีไหมมีตู้กับตู้แช่แข็งกับอันนี้เป็นตู้เก็บผลไม้เหรอแล้วอะไรอีกอ่ะ อันนี้ตู้สล็อตเป็นตู้สล็อตนั่นเนี่ย แล้วก็มีตู้แคชเชียร์อยู่หนึ่งตู้ตู้แคชเชียร์อันนี้ไม่ใช่ตู้แคชเชียร์นี่มันตู้ โต๊ะฝั่งพวกคงพวกของนี่ทำไมต้องขายอ่ะแล้วมีกล่องอยากรู้กล่องเอาไปทำอะไรอ่ะ อ๋อหรือว่ากล่องนี้มันเป็นหมายอันนี้มันคือหมายถึงคลังเก็บสินค้าเหรอคือเอากล่องมาแล้วก็เอาสินค้ามาเก็บอ่ะ โยว่าน่าจะใช่นะเลขเข้ามาครับเลขเข้ามานมตอนนี้นมเหลืออยู่3 กล่องแล้วนะครับรีบซื้อหน่อยหมดแล้วหมดเลยไม่มีต่อนะครับ มาครับมาครับโอ้โห มาเรียกลูกค้าตอนกลางคืนจะมีใครเล่า เดี๋ยวท้องฟ้าสิโอ้โหท้องฟ้าสวยงามเฮ้ยนั่นห้องใคร ตึกเราแต่ว่านี่เป็นห้องใครแบบเปิดแสงไม่อยู่ไหนลองดูบรรยากาศตอนมืดหน่อย <gasps> โอ้โห แบบสวยมากเมื่อกี้สวยมากตอนกลางคืนอ่ะพอเราเลเวลขึ้นปั๊บนะพวกของที่เราสั่งซื้อสั่งอะไรมามันเริ่มมีเวลาขึ้นเรื่อยๆครับทุกคนเวลาอย่างเช่น5 นาที10 นาที20 นาทีอย่างเงี้ยมันแบบมันเสียเวลากับเรานะแล้วก็ เนี่ย ในตู้เราเริ่มจะไม่มีของนะตอนเนี้ยคือโยได้สั่งนมไปแล้วแต่ว่า ต้องเอาตู้ใหญ่นั้นมาก่อนนะฮะคือมันนานไปอ่ะ มันโคตรนานอ่ะ พอเรามีตู้สองตู้แล้วใช่ไหมตู้ใหญ่สองตู้เราก็จะขายนมขายน้ำได้ตามสบายเลยเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนไงเราต้องขายนมกับขายน้ำเย็นๆหน่อยสัก เยอะๆหน่อยอ่ะเพราะว่าประเทศไทยเรามันร้อนมากเนี่ยร้อนแบบเหงื่อแตกเลยทุกคนขนาดตอนนี้โยยังนั่งเปิดพัดลมอยู่เลย <laughs> เปิดพัดลมยังเหงื่อแตกอยู่อะทุกคนเชื่อสิโอเค ของเราก็แบบ หมดสต็อกเกอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไอห้องคลังอันนี้เลเวล3เหรอ เลเวล3หรือว่าให้เราขยายร้านเป็นเลเวล3เพราะว่าโยได้ไปดูมาไอขยายร้านมันมีทั้งเลเวล1เลเวล2แสดงว่าให้เราขยายร้านจนถึงเลเวล3สินะจึงจะสามารถเปิดห้องคลังสินค้าได้ ก็คิดว่าอย่างนั้นนะเลขเข้ามาครับเลขเข้ามา ร้านโยซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดทุก24ชั่วโมงครับเข้ามาเลย มาแล้วครับ มาแล้วของที่เราสั่งมา จึ๊บ มาตั้งใกล้ๆเลยฮะ ขอชิดๆหน่อยชิดหน่อยชิดหน่อย เรียบร้อยนี่มีตู้2ตู้แล้วนะครับ โอเคนมเราก็มาถึงแล้วนะฮะมาเรารีบตั้งก่อนรีบตั้งก่อนลูกค้าครับมาซื้อเลยครับนมเราได้วางนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาซื้อเลยนมมีประโยชน์นะฮะรีบมาซื้อเลยครับทุกคน มารีบตั้งเลยครับรีบตั้งเลยเร็ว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  เริ่มเยอะแล้วก็ของโยก็เริ่มสั่งเยอะขึ้นเอ้ยนี่ไง น้ำเปล่ามาครับน้ำเปล่า มาน้ำเปล่าแล้วก็ทำการปรับราคาหน่อย ตั้งราคาต้นทุนของเราควรได้ 1.79 เนาะ ค่อยๆนะค่อยๆนะ 7.19 โอเคเรียบร้อยอ่ะ โอ้ลูกค้ามาเพียบลูกค้ามาเพียบจิ๊บโอ้ยของเราล้นแล้วตอนนี้มารีบตั้งรีบตั้งเร็ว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 กำไรทั้งนั้นเลยกำไร ลูกค้าบอกว่ามันแพงไปอ่ะ ลูกค้าครับมันไม่แพงนะครับผมมันถูกจะตายโอ้ แบบลูกค้าไม่ซื้อน้ำเลยอ่ะ ฟาร์มเหรอการทดสอบที่ฟาร์มคือหรือเป็นภารกิจฟีนะก็บอกว่าให้ขยายร้านของคุณโดยใช้ชิ้นส่วนใหม่ อ๋อขยายร้านฟรีนะแต่เราต้องมีเงินทุนก่อนอะ ต้องมีเงินอยู่ 1,000 บาทนะครับ เลขเข้ามาครับเลขเข้ามาตอนนี้มีนมกับน้ำดื่มใหม่ๆนะครับรีบแวะมาซื้อก่อนเลยนะครับก่อนที่มันจะหมดนะครับตอนนี้มีนมเยอะเต็มตู้เลยแล้วก็มีน้ำเปล่าด้วยนะครับ รีบมาซื้อหน่อยแล้วโอ้โห โฟนนี้หมดเลยแต่ทำไมซีเรียลตาหมีช็อกโกแลตทำไมไม่มีใครกินน่ะ แล้วขนมกรอบๆนี้ก็ยังอยู่นะแทบจะไม่ออกจากโซนเลยเนี่ย โอ้แล้วก็ขยะอีก ใครก็ไม่รู้มาทิ้งเนี่ยเราต้องมานั่งยืนถูถูอยู่นั่นแหละเนี่ยทุกคนลูกค้าใครก็บอกว่ามันแพงหมดเลยเนี่ยดูว่าเราลองเปลี่ยนดูหน่อยไหมอะ เปลี่ยนการตั้งค่าแล้วก็เอา ราคาการตลาดอันนี้ไหนลองลดให้มันกลายเป็นราคาเท่านี้ดู 5.78 อันเนี้ยอ๋อนี่ไงราคาการตลาดคือราคานี้ครับทุกคนนี่ไง อ๋อนี่สินะคือราคาของมันของไฟโยไปมองผิดนะอ่ะเอาใหม่ พิมพ์ได้ไหมพิมพ์ได้นี่ไง 3.06อ่ะ ใช่เหรอแต่เราดูแบบ ขายถูกไปหน่อยหรือเปล่าได้กำไร ไหนเราลองดูหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้คือแบบมันขายไม่ออกเลยอ่ะ อันนี้ เราสามารถพิมพ์ได้อ่ะ 1.79 อ่ะเท่านี้ คือมันจะมันขายได้กำไรขนาดน้ำเปล่า ขนาดน้ำอ่ะน้ำแค่1กล่อง1กล่องขายแค่6 บาทแต่พอเราขายแล้วราคาเป็น 1.19 ได้ราคาดิ โอเคอันนี้ 2.34 อ่ะคราวนี้ พอนม มีอะไรอีกไหม มีอะไรไม่ลดราคาอีก กล่องขนม ก็ขายได้ราคานี้ก็ เฮ้ย นี่ไงขายหมดอยู่นะ ลูกค้ามาซื้อแล้วนี่ไง อย่างงี้สิพี่ว่าลูกค้าเอากี่อัน ปกติลูกค้าเอาอันเดียวเนี่ย โอ้โห เอาเยอะมาก แต่ไม่รู้มันได้กำไรหรือเปล่าอ่ะ เพราะตอนนี้โยไม่มีเครื่องคิดเลขเลยตอนเนี้ย ถ้าโยมีเครื่องคิดเลขป่านนี้โยก็ คูณหารอะไรได้หมดแล้วนะ เพียงทุกคนโยได้แบบคำนวณอะไรหมดแล้ว ก็พอได้กำไร หมดเกลี้ยง ไม่เหลือเลย พอโยขายตามหลัก อ้าว เดี๋ยว แก หมดเวลาตอนไหนเนี่ย ไปช่วยกันขายก่อน โอ้โห ลูกค้ามายืนรอเพียบเลย โอเค ซื้อของมา ซื้อของก่อน โอ้ย โยก็นับอยู่นะว่ามันค่อนข้างมีต้นทุนอยู่นะ คือมันนึกอะไรไม่ออกเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวเราลองขายไปเรื่อยก่อน ถ้ามันได้ 1,000 ไวๆก็ดีเลย มา แป้งสาลี จัดไป กับ ขนมปัง ทางหน่อยครับ ทางหน่อยครับ เอาของมาวางแล้ว ของมาวางแล้ว โอ้ เปิดไปเปิดมา เลือกเลยครับ เลือกเลย โอ้ย ของนี่มาราคาถูกจริงๆเลยเนาะ เฮ้ย ทุกคนโยมาลองนับดูแล้วนะ มันได้กำไรจริง แต่มันได้กำไรนิดๆหน่อยๆนะ เราก็รอต่อไป เอ้า ลูกค้ามันแพงเหรอครับ มันแพงเหรอ ไหน เดี๋ยวดูให้ ดูให้ อ๋อ ยังไม่ได้ปรับราคา 4.92 นี่ อ่ะ นี่เราก็ได้กำไรฮะ ได้กำไรอยู่ ก็ได้กำไรนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแหละ ขอให้ได้กงได้กินก็พอละ โอ้โห น้ำเปล่าหมด ขายดีนะเนี่ย ตอนนี้โยก็มีกำไรอยู่ 490 แล้วนะ โอ้ย ก็แบบเล่นนานอยู่ทุกคน คือเล่นนานอยู่ยังไม่ได้ขยายร้านสักทีเลยก็ รอต่อไปฮะ โอ้ย ก็รออยู่นั่นน่ะ ลูกค้าครับมารีบฟื้นเลยครับผม น่าจะเป็น วันที่ 33 มั้ง น่าจะเป็นวันที่ 33 แหละ ถึงเราจะได้ 1,000 บาทอะ แล้วฝั่งนี้ไม่มีคนเดินหน่อย ลองเดินดูหน่อยสิ เอ้ย อยากเดินดูฝั่งนู้นอะ ฝั่งขยะ เดินดูไม่ได้อะ ไอ้นี่เป็นร้านกาแฟแล้วร้านตรงนั้นน่ะ ก็เป็นร้านกาแฟเหมือนกันนะ แล้วมีอะไรอีกไหมแถวนี้ นั่นก็เป็นร้านไส้กรอก นี่ก็เป็นจุดทิ้งถังขยะ มีอยู่แค่นี้เหรอ เอ้ย เราใกล้แล้ว ขาดอีกแค่110 บาท 110 บาท เราก็จะได้ 1,000 บาทแล้ว เฮ้ย เร็ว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  ลูกค้า ลูกค้า เอาไหนอีก นี่ 900 แล้ว อีกแค่ 100 เท่านั้นแล้ว เย้ โอเค เราต้องรอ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  นิดเดียว นิดเดียวโอ้ย อีกแค่7 บาท อีกแค่7 บาท ลูกค้าฝาเฟยเอาไหนครับ เอาไหน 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 ไอ้เจ้านายใกล้แล้วนะใกล้แล้วใกล้แล้วอุ้ยแพงเกินไปไม่เอาดีกว่า เฮ้ยนมไปขี้นมไปขี้นม บัตรเครดิต yes 1,000รีบซื้อเลยก่อนที่เราต้องจ่ายค่าที่อีก <laughs> มาขยายเติบโต นี่ อู้ร้านค้าเริ่มใหญ่โตแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ แล้วก็เราได้ปลดล็อกโซนนี้ด้วยเหรอเนี่ยเปิดวิเป็นแบบประตูเลื่อน นี่ร้านโยซูเปอร์มาร์เก็ตเริ่มขยายแล้วนะฮะ นี่เริ่มจะไม่ใช่เซเว่นแล้วนะครับทุกคน โอ้ดีเลยแล้วก็ตรงนี้เราสามารถวางโซนของได้สินะ ดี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 โอ้ดีจริง โอ้ย ตอนนี้เราก็ขยายร้านตรงนี้แล้วนะฮะตรงนี้ เออเรามีโซนประตูฝั่งประตู ลูกค้าฝั่งนู้นจะได้เดินมา แล้วก็ฝั่งนี้จะเดินมาอีกด้วยคราวนี้ลูกค้าเราได้เต็มร้านอีกแน่นอนเลย โอ้ยโอเคฮะ โยขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าโยก็มาวางโซนของตรงนี้เพิ่มนะฮะ โอเคฮะหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน part ที่3กันนะครับผม ตอนนี้โยไปก่อนนะครับ ไปละ บ๊ายบาย หากน้องๆชอบ อย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ